วันนี้จะพาไปเก็บ ดอกกระเจียวอยู่ในสวนนะคะ อันนี้จะปลูกเองที่สวน
น้องมึงดังเลยตอนนั้นแม่
เดี๋ยวจะพาไปดูดอกกระเจียวกันนะคะ
ใส่ใส่ใส่
เมื่อกี้เห็นแวบๆตรงนี้ ดอกที่หนึ่ง
ดึงมา
นี่ไงดอกเล็ก ให้ดึง
นี่นะฮะนี่
อ่าดึง
ก็จะรูปร่างเป็นอย่างนี้
ขาอ่อนๆ ดึงเบาๆก็จะได้แบบนี้
ก็จะรูปร่าง
นี่เดียวดอกนึง
นะคะ อ่ะ
อู้ดอกนึงเดียว สองปุ่นน่ะ โอเค อันนี้สอง นี่ดิสองสองอัน
นี่ไงดอกหนึ่ง
นั่นอันหนึ่ง นี่ดอก ลวกบ่แซ่บเนาะต้องกินสดๆ
ดอกกระเจียวอันนี้กินสดก็ได้นะคะ ลวกก็ได
สด
จ้า
้
หวานหวานกรอบๆนะ
จ้าแล้ว
อันนี้เชียว
ไหนอีก
อยู่ไหน
นั่นไงนั่นไง
สดมันเป็น
ค่อยๆดึงให้มันได้
ดิอืม
เมื่อกี้เห็นสองดอก เอ้า คือว่าดึง ให้มันได้ขายาวๆ
ถึงเนี่ย ถึง ดี ไงเป็นเกียเลย ไม่ได้เห็น